สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องครับ เกิดยังคืนอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดครับคลิปนี้ครับเผยแพร่ไปเป็นวงกว้างนะครับของโซเชียลครับพี่น้องนะครับ ในส่วนของบอสบิ๊กนะครับเคยนะครับถูกเชิญหรือว่าถูกจ้างไปไลฟ์สด ขายสินค้าครับพี่น้องนะครับ ชนิดหนึ่งนะครับ กับคุณเจ๊ตั๊กนะครับที่เป็นข่าวเป็นข่าวกันเยอะแยะมากมายอยู่ทุกมื้อนี่ครับพี่น้องนะครับ FC นะครับเห็นแล้วก็ตกใจนะครับรู้สึกเป็นห่วงบอสบิ๊กนะครับว่า ใครรับเชิญก็จะได้ถือกระเป๋าใบนี้ คนนี้ก็บอกว่า ดาราดังๆ คนดังนี่เซเลบดังนี่เจอเชิญไปเยอะมากสันพี่น้องนะครับบอแมนแต่บอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ ที่นี่มีข่าวบอสบิ๊กออกมานะครับ หลายคนหลายท่านก็โยงไปต่างๆ นานาครับพี่น้องนะครับ เป็นห่วงบอสบิ๊กว่าบอสบิ๊กจะโดนไหมบอสบิ๊กจะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าอ้าวบอสบิ๊กด้วยเหรอประมาณนี้ครับ ท่านนี้ก็บอกว่าอย่าเด้อผู้ใหญ่บ้านยิ่งมักทองอยู่สันพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าใครเชิญไปก็ได้ถือกระเป๋า พี่น้องอีกคนนึงก็บอกว่า ผู้ใหญ่บ้านชอบสะสมทอง บอกเด้อว่ามาซื้อร้านนี้เก็บ รีบเอาออกไปขายเด้อสันพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับก็คือเรื่องมาแบบซี่ครับพี่น้องมีคลิปว่า ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็มีเจตักเนี่ยได้ เชิญบอสบิ๊กนะครับคือไปจ้างไปไลฟ์สดขายสินค้าแหละพี่น้องนะครับ แต่ว่า บอสบิ๊กเพิ่นก็บ่รู้ดอกก็พี่น้องว่าทองจริงหรือทองปลอมแบบใด จังใดเราก็บ่รู้ดอกพี่น้องนะครับเนาะ ทีนี้เราก็ไปทำหน้าที่เรานะครับ ขายสินค้าตามปกติก็คือขายทั่วไป ท่านอื่นคนอื่นก็เชิญเราไปขายสินค้าขายนั่นขายนี่ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ตอนนั้นก็ยังบ่ทันได้เกิดเรื่องบ่ทันได้มีเรื่องมีราวนะครับ บอสบิ๊กเราก็บ่รู้นะครับพี่น้องนะครับไผก็บ่รู้นะครับ คนดังหลายคนก็ถูกเชิญไปไลฟ์สดคือกันครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องถามว่าผิดบ่นะครับ อันนี้ก็น่าสิบ่ผิดครับพี่น้องนะครับ เพราะเราบ่รู้นะครับ แต่ว่าถ้ามีข้อมูลต่างๆนะครับ เชื่อมโยงอย่างอื่นเนี่ยอันนั้นก็บ่แน่ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าต้องตอบคำถามให้ได้ครับ ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงไม่มีอะไรแค่รับเชิญไปเฉยๆประมาณนี้ครับ ก็คือบ่บ่บ่มีหยังครับพี่น้องนะครับ ถ้าเราตอบคำถามในทุกอย่างนะครับ อันนั้น FC หลายคนหลายท่านก็เป็นห่วงนะครับ อันนี้บ่ต้องเป็นห่วงเราครับ เพราะว่าเราบ่ได้ทำผิดหยังครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เรื่องราวก็เกิดดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ ตามโลกโซเชียลในต่อต่อ ในคลิปต่างๆนะที่แชร์กันไปครับพี่น้องนะครับ คนดังหลายท่านหลายคนก็โดนครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับหนุ่มอ๋องก็เลยเอาเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตนะครับในเรื่องนี้อีกรอบนึงเดี๋ยวสิเอามาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ